สวัสดีลูกค้าทุกท่านกันเลยนะคะพบกันอีกแล้วนะคะ จากร้านหอจกรุ่งเจริญแทรกเตอร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอรถขุดนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นยี่ห้อมิตซูบิชินะคะ ME35 นะคะ ตัวนี้เป็นระบบ control สั้นปั๊มนิ้วนะคะ ตัวนี้เราเก็บงานปรับอุสลาขายของเหลวนะคะ เช็ครั่วซึมนะคะทำสีใหม่นะคะ เปลี่ยนแท็กเหล็กใหม่ด้วยนะคะ พร้อมใช้งานกันได้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์4สูบนะคะ เป็นเครื่องยนต์ K4E นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ K4E ใช่ไหม เครื่องยนต์อะไร อะไรสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ K4E นะคะ เป็นเครื่อง4สูบนะคะ ปั๊มนิ้วนะคะ เป็นปั๊มยี่ห้อนาชินะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาเราเปิดอยู่ที่ 300,000 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถต่อรองราคากันได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องดีระบบดีนะคะ เป็นไซส์35นะคะ เป็นไซส์3ตันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นระบบ control สั้นปั๊มนิ้วด้วยนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 085 นะคะ 563 2278 นะคะ หรือไม่จะเป็นเบอร์โทร 097 นะคะ 079 5497 นะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการลองรถขุดคันนี้นะคะ ก็สามารถเดินทางกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ ชื่อร้านหอจกรุ่งเจริญแทรกเตอร์นะคะ รถที่ร้านนะคะ เป็นรถเก่านอกนะคะ มีเอกสารใบแจ้งจำหน่ายพร้อมเลยนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปจดเล่มทะเบียนกันได้ด้วยนะคะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยี่ห้อมิตซูบิชินะคะ ME35 นะคะ ขนาด PC 35 นะคะ ไซส์3ตันครึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบ control สั้นปั๊มนิ้วนะคะ เครื่องยนต์4สูบนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 3,000 กว่าชั่วโมงเองนะคะ ราคาเราเปิดอยู่ที่ 300,000 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถต่อรองราคากันเข้ามาได้เลยนะคะ รถสวยๆพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะรีบจับจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกได้เลยนะคะ เราเก็บงานนะคะ สภาพเหมือนรถใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ พร้อมใส่แท็กเหล็กให้ใหม่1คู่ด้วยนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้งานบอกเลยนะคะ ว่าคุ้มจริง ๆนะคะ
อันนี้นะครับมิตซูบิชิ ME35 นะครับไซส์3ตันครึ่ง ราคาเปิดไว้ 300,000 บาทต่อรองได้นะครับ สนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 0855632278 นะครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถเดินทางกันเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ฝากขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ ฝากรถขุดคันนี้นะคะ ไว้อ้อมใจของลูกค้ากันด้วยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ เป็นระบบ control สั้นปั๊มนิ้วกันด้วยนะคะ รีบจับจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ ช้าหมดอดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็กราบขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามเพจร้านเรานะคะขายรถแบคโฮรุ่งเจริญแทรกเตอร์พระพุทธบาทนะคะ สวัสดีลูกค้าค่ะ